ท่านประธานที่เคารพครับ ผมครูมานิต สังข์พุ่ม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขออนุญาตท่านประธานที่จะแสดงเหตุและผลสักนิดเดียวครับ ด้วยความเคารพจริงๆแล้วก็ยืนยันกับประธานว่าจะไม่เกเรเด็ดขาด
เชิญนะครับ
ผมจะเอะใจแล้วกับท่านประธานครับ ตั้งแต่บ่ายสามบ่ายสี่เพราะท่านประธานบอกว่าจะให้หยุดยุติตามที่วิปตกลงกันไว้6 โมงเย็น ผมสงสารหัวหน้าสมพงษ์อมรวิวัฒน์ท่านสุทินคลังแสงและคณะวิปฝ่ายค้านเราหวนกลับไปก็บอกว่าที่นี่คือโรงลิเก ผมเซ็นร่างของฝ่ายค้านมาทุกญัตติ แล้วก็ดีใจที่เห็นฝ่ายรัฐบาลก็เซ็นร่างมาทุกญัตติ แล้วตกลงปลงใจกันชัดเจนว่าจะรับหลักการแล้วก็ตั้งกรรมาธิการ จริงๆแล้วผมอยากกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับว่า <coughs> วันนี้เนี่ยถ้าเรารับหลักการเนี่ยนั่นหมายความว่าเราไม่ได้แก้กฎหมายกันเลย เพราะเราจะต้องตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อไปออกแบบโครงสร้างของการแก้รัฐธรรมนูญการตั้งสสรแล้วเราทำเรื่องให้ประชาชนทำประชามติเข้ามาอีกครับ เราถึงจะดำเนินการแก้ไขไปได้ ผมไม่อยากเห็นบรรยากาศอย่างนี้เกิดขึ้น ด้วยความเคารพท่านวุฒิสมาชิก ผู้ทรงเกียรติที่มีความรู้ความสามารถทั้งหลาย ผมนั่งมา2 วัน ผมชื่นชมพวกท่าน ที่ได้มาแสดงวิสัยทัศน์กับการผ่านกระบวนการการร่างรัฐธรรมนูญมาหลายสิบฉบับ แต่ผลสุดท้ายวันนี้มาเกิด ท่านประธานครับ ค่าไฟฟ้า2 วันในสภาแห่งนี้ ค่าอาหาร2 วันในโรงอาหาร แล้วกับที่เรามานั่งเหมือนกับเล่นกลกัน ท้ายที่สุดผลลัพธ์ออกมาอย่างนี้เนี่ยเป็นความน่าเสียใจยิ่ง จริงๆแล้วเนี่ยถ้ารับหลักการวันนี้นี่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะมีอะไรใหญ่โต เอาเถอะครับ ผมไม่เชื่อหรอกครับ สาบานกันต่อหน้าพระสยามเทวาธิราชก็ได้ ว่าเรื่องที่ท่านคิดให้ตั้งกรรมาธิการเพื่อมานั่งเล่นซ่อนหากันหรือเล่นหมากเก็บกันน่ะก่อนตั้งกรรมาธิการจริงน่ะเป็นแนวคิดของท่าน กล้าไหมครับ มันเป็นใบสั่ง จะสั่งมาจากไหนผมไม่รู้ แต่บ่าย 2 บ่าย 3 บ่าย 4ยังไม่มีคำตอบว่าจะลงมติกันอย่างไร แต่พวกผม 6 มติลงเห็นชอบรับหลักการ ผมลุกขึ้นมาแสดงเหตุและผลวันนี้ผมรู้แล้วว่าอย่างไงสิ่งที่พวกเราพรรคฝ่ายค้านต้องการไม่ประสบผลสำเร็จแล้วแหละครับ เพราะตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้ว กว่าจะลงมติต่อทางการก็หมดเวลา แต่2 วันที่ผมอดหลับอดนอนพร้อมด้วยเพื่อนสมาชิกของผมเนี่ย ให้ผมได้แสดงความรู้สึกบ้างในฐานะที่เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ประชาชนเขาเลือกผมมา ผมต้องมาแก้ปัญหาให้กับประชาชน จะแก้ได้มากได้น้อยหรือแก้ไม่ได้เลยผมก็จะได้กราบเรียนท่านประธานวีรบุรุษนักประชาธิปไตย ผมเสียใจครับ ผมเสียดายค่าไฟค่าอาหาร ผมไม่โหดร้ายเหมือนกับคุณหมอว่าถ้าไม่หาทางออกให้ทางออกถนนก็ไม่มี ก็แล้วแต่ไปคิดแหละครับ แต่ผมสงสารท่านสมพงษ์ท่านสุทินท่านพิธาและคณะ วิป ฝ่ายค้านวันนี้เสมือนกับโดนต้มใน สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์สัมภายะสภาสถาน คือสถานที่ที่หาทางออก สถานที่ที่ทำความสงบและก็ความร่มเย็นให้กับประเทศชาติผมขอกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับ